สวัสดีค่ะ พวกเราทีมสภานักเรียนโรงเรียนเวียงตาลพิทยาคมค่ะ
ค่ะ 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 แล้วดู location หนู มันสวยไหมเนี่ย
อี พี หนึ่งยังเปิดสวยกว่านี้เลยครู
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่รู้
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว ตากล้อง
แกล้งมาเนี่ย แล้ววันนี้หนูจะได้ถ่ายดีๆเหมือนคนเขาไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ พวกเราทีมสภานักเรียนโรงเรียนเวียงตาลพิทยาคมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองของพวกเรา
กับโปรเจกต์พิเศษที่ทำร่วมกับโครงการ KPI NEW GEN สร้างสรรค์นวัตกรรมท้องถิ่น
โดยได้รับการสนับสนุนจากสถาบันพระปกเกล้า เทศบาลตำบลเวียงตาล และโรงเรียนเวียงตาลพิทยาคม ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเราด้วยค่ะ
ใน อี พี ที่หนึ่งพวกเราได้พาทุกคนไปรู้จักกับอาชีพช่างตีดาบมาแล้ว
หลังจากที่เราได้ใบดาบมาแล้ว เอ๊ะ ฝักดาบก็ไม่มี ด้ามดาบก็ไม่มี แล้วเราต้องทำยังไงต่อ
อย่าบอกนะ ว่าเราต้องไปทำอีก
และนี่คือภารกิจใน อี พี ที่สองของพวกเรา กับอาชีพ
เหลาฝักดาบ ช่างเหลาฝักดาบ
รออยู่แล้วสิ ถ้าพร้อมแล้วตามผมไปดูภารกิจที่สองกัน ไปกัน
สำหรับภารกิจใน อี พี ที่สองนี้ เราจะมากันที่บ้านของพ่อครูบุญช่วยมาปะละ ที่ศูนย์การเรียนรู้ศาสตราวุธโบราณลำปาง ด้านการเหลาฝักดาบและด้ามดาบ ที่บ้านเราตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางของเรานี่เอง และแน่นอนมาถึงที่นี่ทั้งที ภารกิจของน้องๆก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นั่นก็คือการฝึกอาชีพช่างเหลาฝักดาบนั่นเอง โดยในภารกิจนี้จะมีสองภารกิจย่อยด้วยกัน คือ หนึ่ง การเหลาฝักดาบ และ สอง การเหลาด้ามดาบ มาดูกันที่ภารกิจย่อยที่หนึ่งกันเลยละกัน การเหลาฝักดาบ โดยในขั้นตอนนี้ เราจะเลือกใช้ไม้สักมาใช้ในการเหลาฝักดาบ ขั้นตอนแรกกันเลย เราจะนำไม้สักมาตัดแต่งให้ได้ขนาดที่ต้องการ และทำการผ่าครึ่งให้เป็นสองซีก ซึ่งในขั้นตอนนี้มีการใช้อุปกรณ์ที่มีความอันตราย พ่อครูจึงอาสาทำให้น้องๆเอง มาต่อกันที่ขั้นตอนที่สอง เราจะนำใบดาบมาวางทาบบนไม้ที่ผ่าครึ่งแล้ว หลังจากนั้นจะใช้ปากกาวาดตามรูปทรงของใบดาบลงบนไม้ทั้งสองซีก หลังจากนั้นน้องๆจะต้องใช้มีดค่อยๆเซาะให้ไม้เป็นร่องลึกลงไปตามรูปที่วาดไว้ และคอยเอาใบมีดมาวางทาบอยู่ตลอด เพื่อดูว่าร่องที่เซาะนั้นได้ความกว้างและความลึกตามที่ต้องการหรือยัง
อย่างลึกไปกะ
ไม่หนุเรา
เฮ้ยมันจะลึก
เอาไปลึกไปลึกไปลึก
ลึกอ่ะ
พอแล้ว
อันเนี้ยแต่เนี่ยของผมต้องเหลาหน่อย
พอแล้วอันนี้
แต่แต่
แต่อันนี้ต้องเหลาไป
ลองประกบแล้วเป็นไงพ่อง
ซุกเข้าไปบ่ได้ครับ
มันซุกเข้าไปไม่ได้ อ๋อก็เลยต้องมาแก้กันเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สาม น้องๆจะต้องนำไม้ทั้งสองซีกมาประกบกันโดยใช้กาว ขั้นตอนที่สี่ น้องๆจะต้องใช้กบสายไม้มาเหลาฝักดาบให้ได้รูปทรงและขนาดที่ต้องการโดยต้องระมัดระวังไม่ให้ฝักดาบที่เหลานั้นมีความหนาหรือบางเกินไปขั้นตอนสุดท้ายน้องๆต้องใช้กระดาษทรายมาขัด ขัดจนฝักดาบของเราเรียบเนียนสวยงามเป็นอันใช้ได้เมื่อน้องๆเหลาฝักดาบกันเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่การเหลาด้ามดาบกันเลยโดยในขั้นตอนนี้เราจะเลือกใช้ไม้ไผ่ตันมาเป็นวัสดุหลักในการทำด้ามดาบโดยขั้นตอนแรกพ่อครูจะใช้สว่านเจาะรูตรงกลางไม้ไผ่ให้น้องๆก่อนระหว่างนั้นน้องๆก็จะไปจุดเตาถ่านให้ร้อนและนำโคนดาบไปเผาไฟรอขั้นตอนที่สองเมื่อโคนดาบร้อนได้ที่แล้วก็นำมาประกอบร่างกับไม้ไผ่ที่โดนเจาะรูมาโดยการตอก ตอกแล้วก็ตอกถ้าโคนดาบยังเข้าไม่สุดก็ถอดมาเผาไฟต่อและก็นำกลับไปตอกตอกจนกว่าจะสุด ในขั้นตอนที่สามหลังจากเราประกอบร่างใบดาบและด้ามดาบเรียบร้อยแล้วพ่อครูก็จะใช้มีดเฉาะไม้ไผ่ให้ได้รูปทรงเบื้องต้นเพื่อเตรียมให้น้องๆนำไปเหลากันต่อมาต่อกันที่ขั้นตอนที่สี่ ถึงเวลาที่น้องๆต้องออกแรงกันอีกแล้วโดยในขั้นตอนนี้น้องๆจะต้องใช้กบไสไม้ เหลากันเข้าไป เหลาจนได้ขนาดและรูปร่างที่ต้องการ และจบโดยการใช้กระดาษทรายขัดให้เรียบเนียนเหมือนเดิม ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนั้น พ่อครูของเราจะเข้ามาช่วย เนื่องจากเป็นขั้นตอนที่มีความละเอียดและความยากอยู่พอสมควร โดยพ่อครูจะปิดแผ่นทองที่หัวของด้ามดาบเพื่อเพิ่มความสวยงาม และยังเป็นการป้องกันไม่ให้หวายที่เราจะถักในภารกิจต่อไปหลุดออกจากด้ามดาบอีกด้วย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับภารกิจฝึกอาชีพช่างเหลาฝักดาบใน อี พี นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และน้องๆก็พร้อมส่งต่อไปยังอาชีพต่อไปแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับภารกิจการเหลาฝักดาบและด้ามดาบ
มันก็ไม่ยากเนาะ แต่ดูใช้ความละเอียดมาก
ในที่สุดเราก็ผ่านมาได้แล้วกับสองภารกิจที่ดูเหมือนจะใช้พละกำลังอยู่เหมือนกัน หลังจากนี้แหละ มันคือความยากของผู้หญิงบอบบางของพวกเราแล้ว แต่เรายังไม่บอกหรอกว่าคือภารกิจอะไร ถ้าอยากรู้ รอชม อี พี ต่อไป ว่าเราจะทำอะไรกันต่อ จะรอดหรือร่วง รอติดตามใน อี พี ต่อไปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย เย้